หนูอยากรู้ว่าการมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่เคยถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติหรือเปล่าคะไม่ว่าจะมีเพศสัมพันธ์นานแค่ไหนหนูก็ไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยค่ะ
การถึงจุดสุดยอดนั้นก็มีหลายระดับมากๆ ในบางคนเนี่ยอาจจะมีการกระตุกกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงถึงตากระตุกหน้ากระตุกนะคะ
ค่ะ อา
มีการกรีดร้อง
ค่ะ
คือกรีดร้องโดยที่กลั้นไม่ได้นะคะ ไม่ใช่กรีดร้องในพรนะคะ ในที่เราเห็น <laughs> นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการ
ค่ะ
ถึงจุดสุดยอดที่เรียกว่าไคลแม็กซ์อย่างสูงนะคะ อาจจะไม่ถึงจุดสุดยอดนิดหน่อย หรือปานกลางก็จะมีกระตุกครั้งสองครั้ง อันที่3ก็คือมีจุดสุดยอด แทบจะไม่มีการกระตุกเลย แทบจะไม่รู้สึก และคิดว่าตัวเองไม่ถึงจุดสุดยอด
อืม
แต่ตัวเองรู้สึกว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วมีความสุข
อาค่ะ
มีการปลดปล่อย มีความทุกข์ ดังนั้นการถึงจุดสุดยอดนั้น1มีคนไม่ถึงจุดสุดยอด แล้วก็เยอะด้วยนะคะ ประมาณ40%คำว่า 40%นี่คือไม่ถึงจุดสุดยอดทุกครั้งนะคะ
อืม
หรือไม่ถึงจุดสุดยอดเลย ก็จะเจอจำนวนประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง ดังนั้น
เยอะเหมือนกันค่ะ
ไม่น้อยนะคะ แต่ว่าเราต้องมาประเมินดูว่าการถึงจุดสุดยอดนั้นเราประเมินว่ายังไง
อืมๆ
ถ้าประเภทรุนแรง อาจจะไม่ได้ถึงทุกครั้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิดทุกครั้ง แต่ว่าถ้าความพึงพอใจเป็นการถึงจุดสุดยอดอันหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่ามันมีการปลดปล่อยความเครียดไปนะคะ หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วหลับสบาย อันนี้ก็เรียกว่าคุณถึงจุดสุดยอดแล้ว